ายกัดกินชีวิตของคุณทีละน้อย สัญญาณแรกที่ชัดเจนที่สุด คือพวกเขาจะอยู่กับคุณแค่ตอนที่คุณสุขสบาย มีผลประโยชน์ให้เขาตักตวงเท่านั้น คนพวกนี้คือเพื่อนกิน เพื่อนเที่ยว หรือเพื่อนที่พร้อมจะเดินเคียงข้างคุณในวันที่ทุกอย่างเป็นใจ วันที่คุณมีตำแหน่ง มีเงิน มีชื่อเสียง หรือมีอำนาจ แต่เมื่อไหร่ที่คุณสะดุดล้ม ชีวิตมีปัญหา การงานติดขัด หรือต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก พวกเขาจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหมือนกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ในชีวิตคุณมากก่อนเลยครับ คุณลองสังเกตดูสิครับว่า ตอนที่คุณประสบความสำเร็จ ได้รับคำชม หรือได้เลื่อนตำแหน่ง พวกเขาคือคนแรก ๆ ที่เข้ามาแสดงความยินดี แต่ในวันที่คุณป่วยหนัก หรือกำลังจมอยู่ในกองหนี้สิน พวกเขาเคยแม้แต่จะโซมา ถามไถ่ด้วยความห่วงใยจริงจังบ้างไหม การปรากฏตัวของพวกเขาขึ้นอยู่กับว่าคุณมีอะไรจะให้ ไม่ใช่ เพราะพวกเขาต้องการเป็นส่วนหนึ่งในทุกช่วงชีวิตของคุณอย่างแท้จริง มิตรภาพแบบนี้เป็นเพียงการลงทุนของเขาเพื่อหวังผลตอบแทนเท่านั้น